ส่วนช่วงนี้เนี่ยมีแต่เรื่องน่ากลัวนะคะ โดยเฉพาะมิจฉาชีพว่างนี้ก็น่ากลัวเหลือเกิน
มาไล่รูปแบบ
นั่นแหละมาหลายรูปแบบบางคนเนี่ยบอกว่าเป็นสกิมเมอร์ใช่ไหมหลอกให้รักแล้วค่อยโอน
อ่า ใช
แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะลงคนจากเครื่องแบบ
่ อ่า
เครื่องแบบเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
มีความน่าเชื่อถือใช่ไหม
เออ เอาความน่าเชื่อถือมาลอกหลอก ก็เลยทำให้ราชทัณฑ์ก็ต้องออกมาโพสต์เตือนเลยนะคะ เพราะว่ามีมิจฉาชีพค่ะออกไปอาละวาดแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็ให้โอนเบี้ยเข้าบัญชีด้วยนะคะ ราชทัณฑ์เขาก็เลยออกมาโพสต์แจ้งเตือนบอกก่อนเลยว่าเรือนจำกลางสงขลาเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐที่ถือเป็นองค์กรหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมที่ให้ความสำคัญกับการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเจ้าหน้าที่ทุกคนไม่รับของขวัญแล้วก็ของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่
อืม
ไม่ว่าก่อนขณะหรือว่าหลังปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไม่แสวงหาเพื่อให้ได้มาซึ่งของขวัญแล้วก็ของกำนัลทุกชนิดหรือว่าผลประโยชน์อื่นใดที่มิชอบด้วยกฎหมายไม่ให้หรือไม่รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเนื่องจากปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
นี่ออกมาบอกเนชัดเลยนะคะ
นี่คือวัตถุประสงค์หลักของการทำหน้าที่เขา
ถูกต้องที่นี่ค่ะหากผู้ใดแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่หรืออ้างว่าได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางสงขลาให้ติดต่อเรื่องสิทธิประโยชน์ที่ผู้ต้องขังจะได้รับหรืออ้างการช่วยเหลือใดๆเพื่อเรียกรับผลประโยชน์ก็สามารถแจ้งข้อมูลเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงนะได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของเรือนจำกลางสงขลาขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะฝ่ายบริหารทั่วไปโทรเลยศูนย์
ค่ะ
เจ็ด สี่ สาม สาม หก ศูนย์ หก สามต่อด้วยหนึ่งเก้าศูนย์ค่ะถ้าหากว่าเป็นฝ่ายทัณฑปฏิบัติก็โทรได้ศูนย์
อืม
เจ็ด สี่ สาม สาม หก ศูนย์ หก สามต่อหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็อีกเบอร์ค่ะศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม หก ศูนย์ หก สองนั่นเองนะคะนี่ก็สามารถโทรไปได้ถ้าพบเห็นแบบนี้เขาก็จะได้มีการจัดการบทตรงนี้นะให้มันสิ้นสากไปสักที
อืม ถ้าแต่งตัวใส่ชุดเครื่องแบบมาไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องแบบไหนก็ดีทหารตำรวจจุดข้าราชการกากีหรือว่าจะเป็นชุดของหน่วยงานต่างๆแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนี่นี่นั่น
อืม ค่ะ อืม
จะมีนู่นนี่นั่นนั่นนั่นอ่ะโอนเบี้ยเข้าบัญชีนี่แบบนี้
บอกเลยว่าให้เอ๊ะไว้ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเอ๊ะไว้ก่อน
มันให้ตอมเอไว้ก่อนแล้วก็อย่าเชื่อใครง่ายๆอย่าให้เบี้ยในบัญชีของเราตกไปในมือของมิจฉาชีพถ้าเกิดในส่วนของราชทัณฑ์หรือว่าทัณฑสถานถ้าจะอุดหนุนอยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้ต้องขังเขามีเขาเรียกว่าเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าแล้วก็ของที่ระลึกของเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อ่ะ ก็มีเหมือนกันตรงนั้นอาจจะเป็นฝ่ายสวัสดิการผู้ต้องขังก็สามารถโทรไป่ได
อืม ใช โรค้ตอนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเตือนคนเฒ่าคนแก่ด้วยนะคะลูกๆหลานๆทั้งหลาย
ใช
ก็บางที่คือแกก็ไม่รู้เหมือนกันก็เข้าใจ
่ คือเขาไม่ทันหรือไงว่างเมียนเขาใจไหมเออ
อันละมาหลายรูปแบบเกิดไม่ดีทำพลือนะคะ
เน้นย้ำฝากเตือนพ่อแม่ที่บ้านทักทิศหนึ่งปู่ย่าตายายถ้าหากว่าพบใครมาอันปันนูปันนีให้เอ๊ะหรือว่าให้โทรสอบถามก่อนว่าเออปันนีได้ไหม
อืม อยาก ลูกบ้าวนี่ยังคนนี้มาเออก็ได้
เอ ออันนี้ไม่ได้นะต้องเน้นย้ำเขาสักทีหนึ่งก่อนนะคะ
ช่วยกันป้องกันนะคะ